ตัวอย่างโจทย์ความน่าจะเป็นข้อที่สิบ มีคนสิบเอ็ดคน นั่งล้อมวงกันอย่างสุ่ม จงหาความน่าจะเป็นที่นายเทพกับนางสาวทิพย์ซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้จะนั่งติดกัน วิธีคิดนะครับ เหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือสิบเอ็ดคนนั่งล้อมเป็นวง ฉะนั้นก็ใช้สูตรวงกลมได้เลย คือ n ลบหนึ่งแฟกนะครับ ในที่นี้มีสิบเอ็ดคนก็สิบเอ็ดลบหนึ่งแฟกหรือสิบแฟกเหตุการณ์นั่นเอง ไปต่อที่ เหตุการณ์ที่เราสนใจ คือนายเทพกับนางสาวทิพย์ซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้ จะนั่งติดกัน นั่งติดกันเราก็สมมุติว่าให้เป็นก้อนเดียวกันไปก่อน นับเป็นหนึ่ง ดังนั้นรวมกับคนทั้งหมดก็เลยเหมือนเป็นสิบชุด สิบชุด นั่งเป็นวงกลม ก็ตามสูตรได้สิบ ลบหนึ่งแฟก แต่ในขณะเดียวกันสองคนนี้เขานั่งติดกัน สองคนนั่งติดกันเป็นการนั่งไม่ใช่มัดจริงๆ ฉะนั้นการนั่งติดกันก็สลับได้สองแบบเหตุการณ์ นะครับ ฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจจึงมีค่าเก้าแฟกคูณสองแฟกเหตุการณ์ จากนั้นก็ไปหาความน่าจะเป็น ก็ได้เก้าแฟกสองแฟก ส่วนด้วยสิบแฟกนะครับ คิดเลขเสร็จแล้วได้เศษหนึ่งส่วนห้า ตอบข้อหนึ่งครับ